ตามตำนาน เทวีมัจฉาผู้ทนเคราะห์ นางเกิดมาจากหยาดน้ำตาของโลก ที่แม้ไฟเคราะห์ของพระเสาร์ก็ไม่อาจเผาทำลายได้ นางถือโคมไฟสีม่วง เดินฝ่าไฟกรรมโดยไม่ดับ สู้ไม่ถอย ไม่ยอมหนี ยืนอยู่ด้วยใจสงบ จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้ข้ามเคราะห์ด้วยใจนิ่ง แม้ในวันที่โลกกำลังพัง คนเกิดวันเสาร์ควรบูชาเทวีมัจฉาเพราะสิ่งนี้ วันเสาร์เป็นวันเคราะห์กรรมหนัก ผู้ถือใจนิ่งได้เท่านั้น จึงจะรอดและเปลี่ยนเคราะห์กรรมเป็นชัยชนะ วิธีบูชา ถือผ้าสีม่วงหนึ่งผืน ตั้งจิตภาวนาในใจว่า ขอให้ใจของลูกนิ่งเหนือไฟเคราะห์ทั้งหลาย ไม่มีไฟเคราะห์ไหนมาทำให้ใจของลูกสั่นไหวได้ บูชาในวันเสาร์ช่วงหลังพระอาทิตย์ตกดิน เมื่อบูชาบ่อยครั้ง คุณจะรู้สึกได้เลยว่า คุณจะใจเย็นผิดปกติในวันที่มีเรื่องร้อนใจ สามารถผ่านเหตุการณ์ดักไปได้แบบมีทางรอดเฉพาะตัว ดึงโชคลาภเข้ามาแทน หลังจากผ่านเคราะห์กรรมใหญ่ที่กำลังเผชิญอยู่